ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องผม กะวันนี้เป็นเช้าของวันที่ 12 นะครับ ธันวาคม 2565 ครับ กะลมดีครับ ผมก็ปล่อย เมื่อคืนผมก็ปล่อยไอ้สองห้องผมอยู่เทิงฟ้านะครับ กะสนูก็ดังดีอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเทสนี่ครับ อีแซวนี่ครับ ผมก็ใส่ผู้ใส่หยังให้มัน ผมเทสแล้วมื้อนั้น เทสแล้วเทื่อนึง มันบ่ผ่านครับ พอขึ้นไปแล้วมันส่าย ผมก็เลยใส่ผู้ให้มัน ว่าสิมันนิ่งนะครับ กะเชือกก็บ่ยาวปานใด ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าสิจั่งใดพู้นล่ะครับ ไปเทสทางพู้นครับ เพราะว่าตรงนี้คือสิเทสบ่ได้ มันคาสองห้องผมครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ครับพี่น้อง ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง ว่าวอีแซวนะครับ ขนาด 140 เซนครับ 44 เซน กะเทคแรกผมปรับไปมันเอียงขวาครับ ก็เลยไปปรับเข้าใหม่ มันก็จะไปซ้าย แสดงว่าผมปรับไปเกินครับ กะ แต่ว่าถ้าติดลมแฮงก็ขึ้นตรงอยู่ แต่ว่าต้องปรับอีกนิดนึงครับ ก็ถือว่าตัวแรกในชีวิตผมครับ ผมบ่เคยเห็น ผมบ่เคยเฮ็ดนะครับ บ่เคยเห็นด้วยซ้ำ เห็นแต่ในยูทูบเพิ่นนะครับ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับ ก็ถือว่าขึ้นครับ ก็ตอนนี้ผมปล่อยเชือกประมาณ 100 เมตรครับ ประมาณ 100 เมตร ก็นิ่งดีอยู่ ผมก็สิปล่อยไว้จักคราวครับพี่น้อง คันอยู่จั่งใดจั่งสิเอาลงครับ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าได้ลองครับ ได้ลองอีแซว ก็เหลือวงเดือนผมบ่ได้ลองครับ เหลือวงเดือนกับจุฬาผมนะครับ ผมก็สิปล่อยเชือกไว้ เชือกบ่ยาวครับ เชือกชุดนี้ประมาณจัก 150 เมตรครับ สุดเลยครับ เบิ่งแอคชั่นครับ ก็นิ่งดีอยู่ ตรงดีอยู่ครับ ถือว่านิ่งดีอยู่ ผมก็สิผูกไว้จักคราวครับ แต่ว่าว่าวนี่ขึ้นสั้นเชือกดีครับ ขึ้นสั้นเชือกแฮงครับ ขึ้นสั้นเชือกแฮง ก็ โอ้ครับ ติดลมสั่นเสือกแฮงครับ นิ่งเลยครับบาดนี้ เป็นผมปล่อยแต่มื้อวานนี่ครับ ตรงข้างนี้ เป็นไอ้สองห้อง 150 เซนติดถังปูนผม ว่าวตัวนี้ผมเล่นมาได้ 4 ปีเลยครับ ก็ยังคือเก่า เป็นว่าวตัวฮักผมเลยครับตัวนี้ ครับ มันก็สินิ่งครับตัวนั้น ครับ ผมเล่นมา 4 ปีแล้วนะครับ ว่าวตัวนั้น ครับผม คลิปนี้คือส่ำนี้ครับพี่น้อง กะเดี๋ยวเที่ยวหน้าผมสิพาเทสไอ้วงเดือนครับ เที่ยวนี้เทสว่าวอีแซวนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เสี่ยงตาน้อยครับผม สวัสดีครับ